สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐนามิเบียคนใหม่ ในการที่นายฮาเก กอตฟรีด เกนโกบประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐนามิเบียถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2567 ความว่า พณท่านนายนันโกโร อึมบุมบาประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐนามิเบียกรุงวินฮุก ข้าพเจ้าและพระราชินีรู้สึกเศร้าสะเทือนใจอย่างยิ่งต่อการถึงแก่อสัญกรรมของท่านประธานาธิบดีฮาเก กอตฟรีด เกนโกบแห่งสาธารณรัฐนามิเบีย การจากไปของท่านเป็นการสูญเสียผู้นำซึ่งเป็นที่เคารพยิ่งในฐานะผู้ได้อุทิศตนเพื่อความเจริญมั่นคงของประเทศและประชาชนชาวนามิเบีย ในนามของประชาชนชาวไทยข้าพเจ้าและพระราชินีขอแสดงความเสียใจมายังท่านตลอดถึงประชาชนชาวนามิเบียและครอบครัวของท่านประธานาธิบดีฮาเก กอตฟรีเกนโกบในการสูญเสียอันนำมาซึ่งความโศกเศร้าครั้งนี้ พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านในโอกาสวันครบรอบชัยชนะการปฏิวัติอิสลามแห่งอิหร่านของสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านซึ่งตรงกับวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2567 ความว่า พระท่านอายาตุลลอฮ์ไซยิดอิบรอฮีมรออีซีประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านกรุงเตหะรานในโอกาสวันครบรอบชัยชนะการปฏิวัติอิสลามแห่งอิหร่านข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงและความสุขสวัสดีของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อความวัฒนาผาสุกของประเทศและประชาชนชาวอิหร่าน เป็นที่น่ายินดีที่ได้เห็นว่าความสัมพันธ์ฉันมิตรอันยาวนานระหว่างประเทศของเราทั้งสองได้พัฒนาและเติบโตงอกงามตลอดหลายปีที่ผ่านมาข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าความปรารถนาดีและมิตรไมตรีที่มีต่อกันจะช่วยสร้างเสริมความร่วมมือที่มีอยู่อย่างกว้างขวางให้ใกล้ชิดและแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรสถานที่สำคัญและร้านค้าบนถนนเยาวราชเนื่องในเทศกาลตรุษจีนเยาวราชปี 2567 วันนี้เวลา 18:45 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปวัดสัมพันธวงศารามถนนทรงสวัสดิ์ ที่หน้าพระอุโบสถทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระประธานพระอุโบสถ วัดนี้เป็นวัดโบราณที่มีมาแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาปี 2339 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระสัมพันธวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์มนตรีครั้งทรงดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระเจ้าหลานเธอบูรณปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ทั้งพระอาราม เมื่อแล้วเสร็จทรงสถาปนาขึ้นเป็นพระอารามหลวงในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชพระราชทานนามวัดใหม่ว่าวัดสัมพันธวงศารามวรวิหารเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระสัมพันธวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์มนตรี โอกาสนี้ทรงเปิดอาคารพุ่มเทียนประสิทธิ์เดิมเป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมสร้างขึ้นตามเจตนาของอุบาสิกาพุ่มเทียนประสิทธิ์ที่ต้องการจะส่งเสริมพระพุทธศาสนา ตึกนี้เป็นอาคาร2ชั้นสร้างแบบตึกโคโลเนียลโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กและไม้หลังคาทรงปั้นหยา กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานเมื่อปี 2563 จนกระทั่ง 2565 คณะกรรมการวัดทายาทของอุบาสิกาพุ่มกรมศิลปากรตลอดจนผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันบูรณะและอนุรักษ์ตึกให้กลับมาใช้ได้อีกครั้ง ภายในจัดเป็นพิพิธภัณฑ์เรียนรู้ประวัติของวัดสัมพันธวงศ์รวมไปถึงเรื่องราวเกี่ยวกับเขตสัมพันธวงศ์ที่สำคัญในอดีตอาทิย่านวัดเกาะย่านสำเพ็งย่านเยาวราชย่านตลาดน้อยเป็นชุมชนเก่าแก่หลากเชื้อชาติหลายศาสนามาแต่อดีตและเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ในพื้นที่ให้คงอยู่ต่อไป จากนั้นประทับรถไฟฟ้าทอดพระเนตรร้านค้าต่างๆบนถนนเยาวราชสร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้รับการขนานนามว่าถนนมังกรเป็นย่านธุรกิจการค้าสำคัญของชาวไทยเชื้อสายจีนตลอดสองข้างทางมีประชาชนตลอดจนหน่วยงานและห้างร้านต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึกอาทิร้านขายยาจีนเซ้งเฮงหัวกี่จำหน่ายยาจีนแผนโบราณมานานกว่า 30 ปีที่ยังคงรักษาวิธีปรุงยาแบบดั้งเดิม ธนาคารกสิกรไทยสาขาเยาวราชและร้านทองจีนหัวเฮงเป็นร้านทองที่มีวิสัยทัศน์สร้างนวัตกรรมใหม่ๆให้แก่วงการค้าทองคำของไทยมาอย่างต่อเนื่อง โดยการสร้างสรรค์งานศิลปะผ่านทองแสดงให้เห็นว่าทองคำไม่ได้เป็นเพียงเครื่องประดับหรือเครื่องมือสำหรับการลงทุนแต่ทองคำยังเป็นวัตถุที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมประเพณีของสังคม และถนนสายนี้เป็นแหล่งซื้อทองคำซึ่งเป็นที่นิยมและมีความน่าเชื่อถือในประเทศไทยจนได้ชื่อว่าถนนสายทองคำซึ่งมีร้านทองชั้นนำอยู่สองฝั่งถนน ตลอดสองข้างทางที่เสด็จพระราชดำเนินผ่านมีประชาชนจำนวนมากรอเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จทั้งสองฝั่งถนนและส่งเสียงทรงพระเจริญตลอดสองเส้นทาง จากนั้นประทับรถไฟฟ้าเสด็จพระราชดำเนินไปวัดมังกรกมราวาสหรือวัดเล่งเน่ยยี่เป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระยาโชฎึกราชเศรษฐีเจ้ากรมท่าซ้ายร่วมกับพุทธศาสนิกชนชาวจีนสร้างขึ้นเมื่อปี 2414 สังกัดคณะสงฆ์จีนนิกายสถาปัตยกรรมแบบจีนตอนใต้ของสกุลช่างแต้จิ๋วโดยการวางแปลนตามแบบวัดหลวงคือมีวิหารเท้าจตุโลกบาลเป็นวิหารแรกตรงกลางเป็นพระอุโบสถข้างหลังพระอุโบสถเป็นวิหารเทพเจ้าการสร้างใช้ไม้และอิฐเป็นวัสดุสำคัญ ในการนี้ทรงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้แก่พระศรีอริยเมตไตรพระสังกัจจายพระประธานในพระอุโบสถ3องค์ประกอบด้วยพระศรีศากยมุนีพุทธเจ้าพระอมิตาภพุทธเจ้าและพระไภสัชยคุรุพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทั้งสามพระองค์เปรียบเหมือนพระรัตนตรัยของฝ่ายมหายานและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาเทพคุ้มครองชะตาชีวิตไท่สวยเอี้ยเทพเจ้าไภสัชยราชและเทวแพทย์หัวโตหัวท้อ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดป้ายร้านน้ำเต้าทองแห่งใหม่ของบริษัทคังกีน้ำเต้าทองจำกัด ก่อตั้งเมื่อปี 2444 รู้จักกันในนามของยาขมน้ำเต้าทองซางกี่หัวรัวเล่งเต๊เป็นตำรับสมุนไพรชาวจีนตอนใต้ มีประวัติการใช้มายาวนาน 200 ปี รับประทานเพื่อแก้ร้อนในแก้ไข้กระษัยและทำให้เจริญอาหารเริ่มธุรกิจโดยนำเข้าวัตถุดิบจากทางตอนใต้ของจีนและพัฒนาผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปออกจำหน่ายหลากหลายขึ้นโดยควบคุมมาตรฐานอย่างมีคุณภาพเพื่อผลิตสมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อคนไทย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนายเตียบสุจริตกุล วันนี้เวลา 17:38 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปเมรุวัดมกุฏกษัตริยารามในการพระราชทานเพลิงศพนายเตียบสุจริตกุลอดีตรองผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทยซึ่งถึงแก่กรรมเนื่องจากภาวะถุงน้ำดีอักเสบติดเชื้อเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2564 สิริอายุ 98 ปี นายเตียบสุจริตกุลเกิดเมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2466 เป็นบุตรของพระยาอุดมราชภักดีโถสุจริตกุลกับคุณหญิงเชิดอุดมราชภักดีเชิดไกรฤกษ์ ได้รับเกียรติสูงสุดให้ถวายงานเป็นผู้อัญเชิญพระธรรมรงค์รัตนวราวุธในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ 5 พฤษภาคม 2493 ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตรีตาภรณ์มงกุฎไทย จตุรถาภรณ์ช้างเผือกและตติยจุลจอมเกล้าสืบตระกูลพระยาอุดมราชภักดี นายเตียบสุจริตกุลเข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนเอมวิทยาโรงเรียนเทพศิรินทร์วชิราวุธวิทยาลัยโรงเรียนอำนวยศิลป์และโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขากฎหมายจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมือง จากนั้นไปศึกษาต่อทางด้านชิปปิ้งที่ London School of Foreign Trade ประเทศอังกฤษ เข้ารับราชการที่การท่าเรือแห่งประเทศไทยเมื่อปี 2496 ในตำแหน่งพนักงานบริหารและเลขานุการคณะกรรมการการท่าเรือแห่งประเทศไทยจนเกษียณอายุในตำแหน่งรองผู้อำนวยการเมื่อปี 2526 ระหว่างรับราชการได้ศึกษาหลักสูตรของวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 19 ด้วย ด้านครอบครัวสมรสกับนางสาวงามเฉิดอนิรุทธเทวามีบุตรธิดา2 คนและสมรสกับนางสาวกุณฑลวสันตสิงห์มีบุตรธิดา2 คน จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ